ส่วนหลายพาไปละกินคลิปนี้พาไปทําสวย,ยบ้านนภะาเด้อหินมาว่าก็เจ้าฮิตเล็บงามแห่งติดขนตาจะปัง่กนจะไปเบ่งเนาะพายักสั่งเครื่องลงเสียงขวงทักมาแฟนเพลงนี้นะจ๊ะบอกเลยค่ะเป็นกันเองแน่นอนฟ้าซึ่งแน่นจะมาอยู่สาขาทําอิฐของพนเลยไก็คือบ้านทงสังนางหอมแปดจอดเลยนไนาะแล้วเขาก็ต้องยางเข้าไปทางไหนจ้ะ นี่จะเป็นหน้าฮาันส่งเพ้นแถมท่ามีอันสีแดงๆนี่ยเพราะว่าเป็นรถอันสีแดงเราลูกค้าเพิงทิ้งไลน์เขาเป็นเลยจ้าก็คือเข้ามาแล้วนนจะเห็นแบบว่าคิวยาวอยู่นั่งอยู่หน้าประตูเลยจ้าเห็นงบอกเออมาตอนสามโมงไปได้เหตดแล้วคะนะประมาณเจ็ดโมงนะคะเราคิวจ้าไม่วันไม่ไหวคิดว่าเมื่อและมันบอกสมมิโน no. ซ้ายมือ่ ซาเห็นมทุกคนลูกค้าคือแบบหลายเฮงซึ่งจุดประสงค์ฮีแลนมาก,ก็คืออยากมาต่อคนตามแบบว่าโบโุงอันดับเลยจ้าซึ่งมันจะมีหลายราคาแลวทุกคนนันต่อตัวแสนเจ็ดสิบกีบขออนุญ,ญาตลูกค้าคุณนีเดอขอทายลงเลยซึ่งางานห้านาละเอียดเฮงไม่ได้ติดแบบหนาพึบๆๆติดเธอเส้นละเอียดมากเลยคะ่ะฟังเวอ ในี่ยะเวลา,ากลินนั่งค่ะเขาก็มาเบิ้งสีเล็บตอนจะแบบโอ้โหลายเพีงนักสีไหลสายลุงสีอย่างึี่สีเหมือนอะไรทุกคนโซผลงานของเพิธอคือติดไปแล้วแต่ว่าตาอยากดแดงนิดนึงเพราะว่าเล่นแพรไอ้ก่าวเนาะแล้วสองสามมือพันไปเขาก็จะสวยตาหวานพอเล่นเวทิตเซ็กซี่เด้อบอกกันว่าเขามีความเซ็กซี่นิดนิดติดมากนะคะบริษัทอุ้ แกเห็นแล้วนนทุกคนเมืนอวีพามาทำสวยฉันกิบนาจะพาไปกินหือก้าวเป็นกิมแม็กซ์ติดตามแน่ๆ